อ่ะสวัสดีครับ เคสนี้ก็จะมาบอกเทคนิค การใช้หนังปะ การใช้หนังปะพวกนี้เห็นไหมตัวเนี้ยหนังเก่ามันหลุด เราก็ต้องหาหนังแท้ <coughs> มาปะ แล้วก็เปลี่ยนพื้นเพื่อจะมันสวยๆให้มันสวยๆมันกลับมาคงสภาพที่โอเคนะที่มันโอเคใช่ป่ะเราต้องตัดหนังไปซึ่งปะก็คือตัดมาอย่างเงี้ยตัดมาอย่างเงี้ยเห็นไหมนี่บางตัดไปแล้วเดี๋ยวบางก็จะไล่มันแล้วเพื่อจะ เก็บปะตรงเนี้ย ให้รองเท้ากลับมาแล้วก็ ใส่พื้น <coughs> แล้วก็มาใส่พื้น แล้วมาใส่พื้นนะ นี่ คู่นี้ตัวที่มีปัญหาที่ซ่อมมาจากกรุงเทพแหละตั้งแต่เปลี่ยนพื้นอะไรบางก็จะมาทำใหม่หมดเลยเปลี่ยนพื้นเก่าออกไปเนี่ยที่เขาเปลี่ยนมาผิดแล้วก็มาไล่หนังปะใหม่ ไล่หนังปะใหม่ก็เราต้องตัดเป็นรูปของมันก่อน ให้เป็นรูปตามเขาเรียกว่าตัด pattern มันขึ้นมาก่อนว่า pattern มันอยู่ตรงช่วงไหน อ่ะ พอเราได้ pattern มันเสร็จเดี๋ยวเราก็จะมาตอก ด้วยซ่อม คือหนังมีการซ่อมมีการอะไรได้หมดทำได้หมด adapt ได้หมดทำได้ทุกอย่าง อยู่ที่เรา จะดัดแปลงมัน การที่เราใช้ซ่อมเนี่ยช่องไฟมันจะสวยกว่าการที่เราเย็บด้วยมือเลยถ้าเราเย็บด้วยมือถ้าเราไม่แม่นจริง มันก็จะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่แต่ถ้าเราตอกด้วยซ่อมก่อนเนี่ย มันจะ ช่องไฟมันจะโอเคกว่า และงานมันจะออกมาเนียบกว่า นี่ก็เป็นเคล็ดลับ เล็กๆน้อยๆในการซ่อมในการปะ เคสนี้จะเน้นอันนี้ส่วนที่ว่าเราไปใช้ได้ไปทำได้ อันนี้ก็ใช้ได้หมดนะวิธีการปะไม่ใช่ปะเสื้อหนังปะรองเท้าสตั๊ดปะ นู่นนี่นั่นนั่นปะได้หมดเลยมันเป็นเทคนิคของเราเพราะรองเท้าดีๆถ้าเราใช้หนังดีๆในการปะมันก็จะกลับมาใช้งานได้ทนทานเหมือนเดิมแล้วก็สวยด้วยมันก็เป็นดูเป็นศิลปะอีกแบบนึง ศิลปะอีกแบบนึง ก็ทุกคนที่กดติดตามบางอ่ะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อย กดไลค์กดแชร์ จะว่าแลกเปลี่ยนกันนะแลกเปลี่ยนกัน จริงๆบางไม่ค่อยจะขอไลค์ขอแชร์ใครหรอก ให้แต่ก็ มันก็ เป็นระเบียบเป็นระเบียบ เป็นระเบียบก็คือ บางทำ เอาความรู้มาเสนอ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ส่งให้คนอื่นต่อ เพราะมันมีคนอีกหลากหลายที่เขา ยังไม่รู้จะแก้ยังไงทำยังไง บางก็เป็นแนวทาง แล้วก็บอกให้ แล้วช่วงนี้โควิดก็ใช้สติกันดีๆ อย่าไปซีเรียส ข่าวเคยก็ออกมาลาม่ากันเยอะแยะไปหมด ลองใช้สติ นิ่ง แล้วก็ค่อยคิด มันต้องมีทางออกไม่ต้องกลัว มีงานอะไรทำก็ทำไป มันจะได้ฆ่าเวลาใจไม่ฟุ้งซ่าน การที่ใช้ส้อมสองเนี่ยเพราะเวลามันเข้าโค้งมันจะเข้าโค้งได้ละเอียดกว่าใช่ปะ ส้อมเนี่ย มันทำเป็นสองอันบางหักมันเนี่ยให้มันเป็นสองอันเพราะเวลาการเข้าโค้งหนังมันต้องใช้ส้อมสอง มันจะเข้าโค้งง่ายแล้วมันจะเข้าโค้งได้ละเอียดกว่าเพราะบางทีตรงโค้งเนี่ยถ้าเราใช้ส้อม สี่หรือหกแล้วแต่มันก็จะเข้าโค้งยากเก็บโค้งยาก เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆบอกกันไป เสร็จเราก็มาวางกาว แล้วก็ติดเก็บ เพราะรองเท้าพวกนี้บางทีมันจะมีพวกเนี้ยมันร่อนหนังพวกเนี้ยหนังเก่ามันร่อนเราก็เปลี่ยนหนังใหม่เข้าไปเลยแล้วหาสีที่มันอยู่ในโทนที่ใกล้เคียงกันแต่ในกรณีสีไม่ใกล้เคียงเราก็สามารถ adapt เป็น two-tone ก็ได้เป็นอะไรก็ได้มันก็ทำได้หมดใช่ป่ะเนี่ย เห็นไหม แล้วเดี๋ยวเราก็เย็บ เก็บรายละเอียดพวกนี้ เข้าพื้น นะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับ ในการทำ บางเย็บเนี่ยบางก็จะเริ่มเย็บเก็บ ตรงนี้เราใช้เข็มฟักก็ได้ แล้วเราเดินไปตามรอยส้มที่เราตอก ตามรอยส้มที่เราตอก นะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปดีๆจากบังโอเคนะครับ